อันดินเดินอันอยู่นี่เป็นเพิ่นแบ่งให้ได้บ่หรือว่าจั่งใด
ยัง เพิ่นยังบ่ได้แบ่ง เพิ่นให้อาศัยอยู่ซื่อ
หากเป็นเดินแม่เฒ่าบ่หรือว่าแนวใด
ๆ แม่น
อ๋อหากเพิ่นบ่ได้แบ่ง
แม่น
อันนี้เป็นเรือนไผซะอันนี้มาบ่ได้เคยถามจักเทื่ออันนี้
<laughs> เรือนคนเรือนไกลหั้นแหละเรือนพี่น้องก็แม่นหั้นแหละ
อ๋อ เพิ่นคือเอาหลังคาใส่แท้ซะอีหล่าอันนี้คือแปะกันคักแท้น้ำจนหยาดใส่กัน
แม่น เพราะว่าดินเพิ่นเด้ น้องก็ขออยู่นำเพิ่นนะ
อ๋อที่ว่าเรือนนี่น่ะเป็นเจ้าของดินนี่
แม่น
เจ้าน่ะขออยู่นำเพิ่น
โดย
ขออยู่นำเพิ่นถ้าว่าเพิ่นให้ไปว่าสิก็ได้ไปบ่
แม่น
โอ้เพิ่นบ่ให้ไปดอกเนาะลูกหลานเพิ่น
อืม
แล้วสมมุติได้ซะสมมุติเนาะสมมุติมีผู้อยากเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้เพิ่นก็สิให้เฮ็ดบ่นี่ก็โพดโพดอกเนาะ
แม่นหรือว่าโอ้เพิ่นกินหลายอยู่เนาะ
โอ้กินไปเป็นแสนพู้
แสนกว่า เป็นแสนเนาะแสนกว่าพุ่นเนาะ
แม่นอันนี้ก็
โดย
จำนวนเงิน 1,000 บาทเนาะเป็นทางผู้ใหญ่ใจดี กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะว่า FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งลงก่อนจักหน่อยพี่น้องเนาะมาพ้อกันกับสาวบุญมื้อนี้พี่น้อง มาหาทาง น้องเตี้ยเพิ่นหรือว่าน้องเตี้ยน้องพัดนั่นแหละเนาะสาวบุญมาสองเทื่อแล้วพี่น้องแต่ยังบ่พ้ออันคือน้องพัดพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้สาวบุญได้นัดว่าให้น้องอยู่ท่านี่เด้อว่าซั่นอยากเห็นเนาะพี่น้องเอ้ยมาสองเทื่อก็ยังบ่พ้อจักเทื่อบัดนี้ก็เลยนัดเพิ่นมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้สาวบุญมีโอกาสเนาะได้รับเป็นสะพานบุญ ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาจำนวน หนึ่งเนาะฝากมาให้ทางครอบครัวของน้องนี่แหละน้องเตี้ยน้องพัดนี่แหละ ให้สาวบุญเป็นสะพานให้บุญให้คือเก่าว่าฝากมาเท่าใดนั่นก็ถ้าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยครอบครัวของน้องเพิ่นนี่ลำบากแฮงพี่น้องเอ้ยเป็นตาลิตนเนาะทางสาวบุญนี่ ไปถามเบิ่งเบิดแล้วเนาะถามเบิ่งคนในหมู่บ้านของเพิ่นนี่แหละว่าน้องเพิ่นนี่ทุกข์ยากอีหลีว่าซั่นแม่ก็ตายปะตั้งแต่ ยังน้อยพี่น้องเอ้ยพากันเลี้ยงน้องมาเองส่วนพ่อก็ไปเอาเมียใหม่เนาะแต่ว่าน้องนี่ยังดีพี่น้องเอ้ยได้เบิ่งแยงน้องหาเก็บผักหักหน่อไม้ถึงยามแลงแย่ไข่มดแดงว่าซั่นถึงช่วงนี้ก็หาเกี่ยวข้าวว่าซั่นเนาะเพื่อมาเลี้ยงน้อง เพราะว่าน้องนี่คือที่ว่าน้องเพิ่นเล่าให้ฟังแหละบ่รู้จักว่าบ่มีเงินมีแต่ให้อยากกินอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะสมมุติมามื้อนี้ก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นสาวบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญให้ ให้เพิ่นและครอบครัวของเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเด้อที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็ได้เนาะไปพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาสบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางครอบครัวของน้องเพิ่นซะก่อนเนาะว่าน้องเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสบุญนี่ได้นัดให้น้องเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ พู้นแหละพี่น้องเอ้ยมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ว้าโตพี่น้องเอ้ยคือมางามแท้อันนี้พู้นน่ะ มาฮอดแล้วบ้านอันนี้ ป้าเต้าเป็นไผเป็นผู้ใดเด้พากันมาตุ้นอยู่ไปซังอยู่นี่ โอ้
โดยสบายด
โดยโอ้ยรถหงายหลังลงหันพอแห้งเด้บ่าทาเอ้ยเมียเจ้า
ี
เนาะ
เนาะว่าซั่น
ว่าภาษาสิแล่นไปทางตัวเองเนาะ
เจ้าคือ ฮะ นั่งพัดนั่งเอาตีนขึ้นคักแน่ซ้ำสมก
นั่งใส่กับ
ใครอีดอกถ้าว่ายามฝนข่อยบ่รับ
บ่ฮักเพิ่นว่าสมุกเด้อ
ฮะ
ประกันนี่
ยามฝนน่ะมันล้มเนาะ
โอ้ยโดมเลยเด้อโดมๆเนาะ
แม่ในสมุกเอ้ยเจ้าลงได้ก็บ่มั่นใจน้ำท่ารถข่อยเด้ ข่อยบ่ได้ห่วงรถข่อยห่วงเจ้า <laughs> หงายลงหันจักสิลงท่า
เดี๋ยวบ่ทาหับเอง
มาเด้อมาอยู่ทางหลังนี่ก็สิฮับ
เงินหักเด้หับกรรม
<laughs> ใครในที่หับกรรมข่อยย้านป๊อบปะ
หับกรรม
โดยป้าเด้อ
มาก็เงียบๆแน่มื้อนี้เนาะ
เงียบเงียบซี่คุมื้อเพราะว่ายามเวียกยามเกี่ยวข้าว
สมุกเลย แม่น เฮาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกบ่
แม่นเจ้าเคยมาอยู่บ่
ข้อย เคยเทื่อที่สามเด้นี่
โอ้เรามาเทื่อที่สามนี่สมุก
เจอ
ครั้งแรกเฮา
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต
มาเทื่อที่สามหากบ่ได้พ้ออันผู้
มีแต่เคยกลายไปไกลมาเนาะแม่นอยู่ในบ้านกลายไปไกลมาซื่อ
ได้ยินบ่ มาเทื่อที่สามหากบ่เคยเห็นน้องพัดจักเทื่อ
น้องพัดบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
พ้อแต่น้องเตี้ย
เจ้าสิเห็นมานี่แหละ
น้องเตี้ยกับน้องพัด
เพิ่นมีอยู่สองพี่น้องเด้ผู้หญิงน่ะแล้วน้อง้ชายมีสองคน
โอ โดยโดย
ชายสองหญิงสองบ่
บัดนี้ แม่นบัดนี้น่ะบ่เห็นน้องพัดจักเทื่อก็เลยนัดให้เพิ่นอยู่นะอยากพ้อกับเพิ่น มีแต่น้องเตี้ยอยู่แต่เก่าค่ะ
โอ้
แม่น
มากับสาวนวลแต่เก่าก็ได้
สองเทื่อก็เห็นแต่น้องเตี้ย
แม่นบัดนี้น่ะ
มื้อนี้ก็
จักเพิ่นสิอยู่บ่อยู่กับเพิ่นแหละ
เซอร์ไพรส์ได้บัดนี้นะ
สิพาเข้าไปเบิ่งนำกัน
เซอร์ไพรส์สาวบุญอยู่
โดยโดย
บ่เพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเนาะ
โดย
เดี๋ยวขอตัวเข้าไปก่อนเด้อซะเด้อ
โดยสบายด
โดยี ไปถ้าหับเมียจ้ะ <laughs> แซวเล่นพี่น้องเนาะ
โดยโดย
ไปเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ยปึ๊ดเถอะ ไปๆๆไม่ตอกเพิ่นก็ได้ โอ้อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องโอ้มีอันแนวเฝ้าอันตารางได้มื้อนี้ มีแนวมายามตารางอีกอันนี้ พี่เฮือนซานลานแป้นเพิ่น เป็นจั่งใดเด้อยู่เฮือนอยู่ซานเบิดทุกคนบ่มื้อนี้ โอ้อยู่ครบเบิดเนาะมื้อนี้ ดีแต่ เห็นมาเฮือนมาซานเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อกันได้อันนี้ สบายดีลุยล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ เด้อ หากะมาพ้อเพิ่นบาดนี้ โอ้ตกลงบ่ได้เป็นเอื้อยเป็นน้องบาดนี้ เน็บทั้งอันเจ้าก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ยหากะมาพ้อเพิ่น เป็นจั่งใดบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้ไปมื้อนี้
ไสซะน้องสองคนแหน่
เพิ่นไปโรงเรียน
ไป
อ๋อผู้นี้น่ะชื่อพัดบ่อายุจักปีเจ้าอีหล่ะ
โดย 18ล่ะ
18
โดย
ข้อยคิดว่าเจ้าสิเป็นเอื้อยผู้นี้พู้นละผู้นี้เป็นเอื้อยบัดนี้อ๋อเป็นเอื้อยหมู่บัดน้อยกว่าหมู่บัดนี้น้องญาติเอาเบิดแล้วบัดนี้ถีบน้องออกมาก่อน <laughs> น้องเลยญาติเอาความสูงมาเลยเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
น้องกินแล้วคือจะลาคือกิน
อ๋อจิหล่อยังไข่อยู่บ่
เด้อ
อืมโอ้บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นนี่ก็ได้ผู้ใหญ่อีหลีเปิดผู้นี้ผัดน้อยบัดนี้เนาะอ๋ออายุ17ปีใช่บ่ล่ะ
โดย
อืมๆๆไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นน่ะได้มื้อเท่าใดล่ะ
ไปน้องไปเกี่ยวซอยเพิ่นบัดยามบ่มีแล้วจั่งสิได้กินนำเพิ่นน่ะ
อ๋อที่ไปเกี่ยวซอยนี่บ่ได้เอาเงินเพิ่นบ่
แม่น
อ๋อๆๆเพราะว่าเพิ่นเป็นพี่น้องแบบนี้บ่
โดย
อ๋อแต่บ่ได้เอาเงินเอาคำบัดยามเราบ่มีแหละจั่งกินนำเพิ่น
โดย โดย
อ๋ออยู่ไสนาเพิ่นน่ะ
พูดอยู่ทางปั๊มน้ำมันนี่ไกลมา
อ๋อไปแต่ละมื้อน่ะย่างไปบ่
โดย
อ๋อๆๆอ้ายเนาะโอ้แต่บ่ได้มีผู้มาหาบ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้มีผู้มาหาแล้วเรือนซานแล้วผู้สาวนอนก็สองคนซ้ำระวังผู้บ่าวลอยขึ้นมาเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะสัตว์ว่าสร้างเป็นแล้วอันนี้ไสต้มกินแล้วบ่มาม่าอันปลากระป๋องแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
อื
น้องต้มกินแล้ว
ม ปลากระป๋องเด้เฮ็ดให้ได้กินแกะกินรสบ่
น้อง อุเออ
อ๋อสู่น้องกินเนาะ
เด้อ
อืมๆแซ่บอยู่บ่ปลากระป๋องน่ะ
แซ่บอยู่
ปลากระป๋องเบาเตียงทองเด้น่ะกาเบาเตียงเด้บ่แม่นกาปลา <laughs> กาเบาเตียง เออก็ไปเกี่ยวข้าวเนาะซุมื้อติอีหล่ะบัดแล้วเกี่ยวข้าวอีเด้สิคิดไปหาอิหยังบาดนี้มาสู่น้องกิน หึ
จักแล้วว่าสิไปหาตัดอ้อยหาเงิน
ไปตัดอ้อยทางใดบัดนี้
ทางดง
มีอยู่บ่ทางนี้กะ
ทางนี้ก็มีทางนั้นก็มี
โอ้
ทางบ้านโคกกลาง
ไปตัดอ้อยนี่เพิ่นสิจ้างแบบใดอีหล่ะ
จักน้องไปปีที่แล้วนั่น100มัดต่อ30,000แต่ปีนี้บ่รู้ว่าเท่าใด
อืมได้อยู่บ่มื้อละ100มัด
ได้มื้อละ100 200
โอ้เก่งแท้อันนี้ก็ไปบ่หรือผู้เดียวบ่200มัด
แม่นผู้เดียว
โอ้อ๋อๆ มาแต่เก่าก็บ่เคยพ้อเพิ่นจักเทื่อพ้อมาสองเทื่อพ้อแต่เอื้อยเจ้า อืม อันเฮิงบ่ได้ซะเพิ่นสิมาแอมฝาให้เจ้านี่ล่ะ
น้องก็ยังบ่มีผู้ไปซื้อให้
อ๋อบ่มีผู้ซื้อให้บ่มีขายบ่แถวบ้านนี่
แม่น บ่
โอ้อยู่นี่บ่มีขายต้องไปซื้ออยู่ไสนี่
อยู่หลักสามบางทีก็ไปซื้ออยู่บ้าน
หลัก
โนนยาง
หลักสามกับทางบ้านโนนยางตัวใดใกล้กว่ากัน
ตัวนี้ไกล
อ๋อหลักสามใกล้กว่า
แม่น
อ๋อซื้อแล้วเขาเจ้าบ่มาส่งให้บ่ล่ะ
ไปซื้อเอามาเอง
อืมอันซื้อตัวนี้ไผสิไปซื้อมาให้
น้องพาคนเรือนไกลพาเพิ่นไปซื้อแต่เพิ่นนั้นยังยากตอนนี้
อ๋อ
เพิ่นยังบ่ทันแล้วข้าวแล้วน้ำ
ต้องให้เพิ่นแล้วข้าวก่อน
แม่น
อ๋อ ต้องให้แล้วข้าวแล้วจั่งสิให้เพิ่นพาไป
โดย
อืมๆๆ เอาอีกจักแผ่นจั่งสิพอนี่
เอาอีกสองแผ่น
อีกสองแผ่นประตูเด้ผู้เฮ็ดบ่ผู้ย้านผู้บ่าวขึ้นมาจกเดะ
เฮ็ด
ผู้สาวซ้ำอืม <chuckles> อืมเนาะ แต่อีตนพี่น้องพากันอยู่กันสองคน อันดินเดินอันอยู่นี่เป็นเพิ่นแบ่งให้ได้บ่หรือว่าจั่งใด
ยังเพิ่นยังบ่ได้แบ่งเพิ่นให้อาศัยอยู่ซื่อๆ
หากเป็นเดินแม่เฒ่าบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
อ๋อ หากเพิ่นบ่ได้แบ่ง
แม่น
อันนี้เป็นเรือนไผซะอันนี้มาบ่ได้เคยถามจักเทื่ออันนี้
<laughs> เรือนคนเรือนไกลหั้นแหละเรือนพี่น้องก็แม่นหั้นแหละ
อ๋อ เพิ่นคือเอาหลังคาใส่แท้ซะอีหล่าอันนี้คือแปะกันคักแท้น้ำจนหยาดใส่กัน
แม่นเพราะว่าดินเพิ่นเด้น้องก็ขออยู่นำเพิ่นนะ
อ๋ออ๋อๆที่ว่าเรือนนี่น่ะเป็นเจ้าของดินนี่
แม่น
อืมเจ้าน่ะขออยู่นำเพิ่น
โดย
อืมอืมๆขออยู่นำเพิ่นถ้าว่าเพิ่นให้ไปว่าสิก็ได้ไปบ่
แม่น
โอ้เพิ่นบ่ให้ไปดอกเนาะลูกหลานเพิ่น
อืม
อืม ถ้าสมมุติเดะซะสมมุติเนาะสมมุติมีผู้อยากเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้เพิ่นก็สิให้เฮ็ดบ่นี่
เพิ่นให้เฮ็ดอยู่เพิ่นว่าถ้ามีให้
เพิ่นก็ให้อาศัยอยู่
อืมก็
แล้วมื้อหน้ามื้อในถ้าได้ย้ายมาหาเงินหาคำแล้วเพิ่นว่าให้ซื้อเอาต่อเพิ่นว่าแนวนี้
อ๋อถ้าว่าเรามีเงินแล้วเพิ่นให้ซื้อ
แม่น
บ่อนนี้น่ะบ่
โดย
อ๋อเพิ่นกะสิขายเท่าใดเพิ่นเคยบอกราคาอยู่บ่ล่ะ
บ่เพิ่นบ่เคยบอก
อืมแต่ว่าลูกหลานหาเงินได้แล้วคันซื้อก็เพิ่นสิแบ่งขายให้
โดย
อ๋อเจ้าก็คิดอยากไปอยู่บ่
อยากไปอยู่อยากไปหาเงิน
อ๋ออยากไปหาเงินอยู่ไสอยู่ไทยหรืออยู่ลาวเรานี้
อยู่ไทย
อ๋อเจ้าบ่ได้เคยไปจักเทื่อบ่ล่ะ
บ่
อ๋อคันสิไปพัดย้านปะน้องบ่
โดย
อืมคันสมมุติเอื้อยไอ้น้องเจ้าผู้นี้ไปเจ้าสิเบิ่งน้องได้บ่ผู้เดียวเจ้า ฮะ
แต่ไงไปซั่นแหล้วน้องทุกข์ยากลำบากบ่มีนะ
อ๋อ เออๆสมมุติว่าผู้นี้ไปหาเงินสมมุติผู้นี้อยู่ผู้เดียวก็เป็นห่วง
โดย
ก็ต้องอยู่นำกันพากันเบิ่ง
โดย
เพราะว่าเพิ่นผู้นี้ก็ เพิ่นก็บ่ค่อยอั่นแข็งแรงบ่
โดย
อืม คันปะไปก็บ่ได้เนาะนางเนาะ อืม ต้องอยู่นำกัน เจ้าก็เก่งได เก่ง แม่บ่อยู่ก็พากันเบิ่งน้องได้เป็นแม่แทนหั้นนะ
โดย
เป็นแม่แทนเป็นแม่ที่สองได้ว่าซั่นซะ อืมก็เก่งคุณเจ้านี่เก่งอีหลียอมรับ ผู้ลางคนนี่บ่ได้เลยเบิ่งน้องนี่ เจ้านี่ถือว่าสุดยอด สุดยอด ได้เงินได้คำมาเนาะเพื่อสิน้องสิใหญ่ สู้ไปอีหล่ะเอ้ย
โดย
อีกจักหน่อยก็ ผ่านพ้นไปดอกเนาะ อืม ถ้าว่า มื้อนี้พ่อบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้
อืมเพิ่นบ่ได้มา โอ้คันเพิ่นขายก็เพิ่นสิบ่ขายให้แพงหรอกขายให้หลานเนาะ
โดย
อืม คันสมมุติ เอ้าว่าพี่น้องกันคือสิขายให้ว่าลูกหลานอันพี่น้องนี่เป็นพี่น้องทั้งแม่หรือทั้งพ่ออันดินอันนี้
พี่น้องทางพ่อ
อ๋อแม่เจ้านี่เป็นคนบ้านใดแต่กี้
คนบ้านนี่แหละแต่เพิ่นอยู่ฝั่งนั้น
โอ้แต่ว่าดินที่อยู่นี่เป็นดินพี่น้องของพ่อ
โดย
อืม ตอนที่แม่ซุมเจ้าเสียนี่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแจกข้าวหาอยู่บ่ล่ะ
เฮ็ด
อ๋อซุมเจ้าบ่เฮ็ดหรือว่าญาติพี่น้องบ่
แม่นญาติพี่น้องนะเฮ็ด
อืมได้เฮ็ดส่งข้าวหาเพิ่นอยู่ติ
โดย
ก็ถือว่าเก่งเด้อพากันสู้ไปและเบิ่งไปนี่แหละเฮ็ดจั่งใด อืม เราเป็น เสาหลักเด้
โดย
สมมุติเจ้าสิไปปะผัดผู้นี้แหล้วบัดนี้จักสิอยู่จั่งใดเนาะ
โดย
อืม ซุมเจ้าก็มีงัวมีหยังอยู่บ่
บ่มี
อืมบ่มีเลย
บ่มีหยังเลย
อืมมีแต่เรือนหลังเดียวนี้
โดย
มีแต่เรือนหลังเดียวพี่น้อง ตั้งมาจักปีแล้วเรือนนี่จำได้อยู่บ่อีหล่ะ
หลายปีแล้วตั้งแต่แม่
ตั้งแต่แม่อยู่ซะว่าเกิดมาก็ได้อยู่เลยนะ
อ๋อแบบว่าเจ้าเกิดมาได้เห็นโลด
โดย
โดย
อื
ตั้งแต่แม่อยู่หลายปีแล้ว
ม อืมๆเกิดมาแล้วเห็นโลด อ้าวว่ามีซุมเจ้ามีเอื้อยอีกน่ะเอื้อยน่ะเพิ่นเป็นเอื้อยแท้ๆแม่ลูกแม่เดียวกันบ่
แม่น
เพิ่นน่ะไปอยู่บ้านใดซะซุมื้อนี้
เพิ่นเอาผัวแถวปากเซ
อ๋อ แล้วเพิ่นมาอยู่นำผัวบ่
แม่น
โดยเพิ่นก็ไปนำครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ
อื ไปอยู่ทางปากเซเบิดสองคนนะ
โดยผู้หนึ่งอยู่บ้านอิหยังบ้านโคกกลางบ่
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ค่อยมาหาดอก
เพิ่นเป็นครอบเป็นครัวเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
โดย
แบบเว้าง่ายๆก็ห้อยเขียดขาดนะเขียดมันหลุดออกจากห้อยเต้นไปทางไผทางมันเนาะ
โดย
ซุมหมู่เจ้าเต้นบ่ได้ก็เลยอยู่นี้
โดย
<laughs> ถ้าว่าคิดว่าตัวเองมีครอบมีครัวว่า คันสมมุติเจ้ามีครอบมีครัวมีอัน ก็สิอยู่นี่บ่เจ้าหรือว่าสิขาดคือกันบ่
<laughs>
ความคิดเจ้าหั้นนะ
ก็บ่รู้คือกันว่ามาอยู่ สมมุติว่าคันสิมาอยู่เรือนเองก็ รถเฮ็ดนาก็บ่มีจักสิเฮ็ดจั่งใดมาอยู่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้บ่มีรถ
คันสิไปผัดห่วงน้องเนาะ
แม่น
คันผู้นี้คือผู้นี้คันเจ้าไปนี่ข้อยก็ว่าเลา สิไหวบ่เจ้าผู้เดียวคันผู้นี้ไปหาเงินหาคำ บ่ไหวข้อยเบิ่งเลย เนาะ ต้องเมื่อยเด้น้องก็ดื้อบัดนี้ ไปโรงเรียนเบิดสองบ่มื้อนี้
มื้อนี้ไปโรงเรียนวันเสาร์
อ๋อ
เพิ่นบ่อยู่
โดย กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
น้องกินแล้ว
ข้าวเช้ากินไม่กี่โล
โดย
อ่า มื้อนี้เจ้าก็บ่ได้ไปรับจ้างหรือว่าข้าวเขาเจ้าเบิดบ่
โดยน้องมื้อนี้น้องก็เลยพักผ่อนไปหากุจิลาก็กิน
พักผ่อนไปหาคุดจิรอโอ้บ่ได้พักคือเก่า
โดย
<laughs> เออบ่ได้พักคือเก่าเจ้าเนาะ ว้าเด้อพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ผู้จังได๋ก็ผ่านพ้นไปดอกเนาะโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยเนาะเป็นตาอีตนน้องเพิ่น ดินนี่ก็ นี่แหละเนาะบ่อนซานนี่แหละเนาะ เพิ่นก็เพิ่นแบ่งขายเพิ่นก็สิแบ่งค่าซานหั้นบ่
แม่น
คันสมมุติเพิ่นขายให้บัดนี้นะ
เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าว่าคันอยากเฮ็ดห้องน้ำทางใดหยังก็เพิ่นว่าเฮ็ดได้ต่อหน้าเรือนน่ะก็เฮ็ดได้เพิ่นว่า
อื เฮ็ดได้ โอ้สมมุติว่ามีคือว่ามีเงินมีหยังแหละห้องน้ำนี่เฮ็ดหม้องนี้ก็ได้บ่
โดย
โอ้ เจ้าก็จักได้อยู่บ่อีหล่ะห้องน้ำ
น้องก็อยากได้อยู่แต่บิดและน้องลำบากบ่มีห้องน้ำ
อยากได้อยู่เฮาหากบ่มีเนาะล่ะเนาะ
โดย
แล่นอดแล่นไปอยู่ป่าพู้นแหล้วเนาะปวดมาแฮงแล่นบ่ทันเด้ซะบัดนี้
โดย
<laughs> เอ้ยเนาะ สิแลแต่กี้ก็คราวสมัยแต่กี้ก็อยู่ทางบ้านก็ของแม่บุญก็บ่มีห้องน้ำคือกัน
โดย
หากก็มีได้ประมาณ10 ปีนี่แหละห้องน้ำก็ ห้องน้ำแม่บุญก็ได้หาก็ได้ประมาณ10 ปี เจ้าบ่ได้มีโทรศัพท์บ่ล่ะ
มีอยู่ หากมาแปลงได้
อ๋อ โทรศัพท์หากะแปลงได้
แม่น
อ๋อตอนนั้นมันตายบ่
โดย
อ๋อๆๆบ่เลยสิขอเบอร์โทรเพิ่นเนาะอ่ะแม่บุญมามื้อนี้ก็บ่ถามหยังหลายหรอกเพราะว่าอิหยังก็ถามอันเอื้อยมันอยากองอยากลงเว้าแต่น้องเพราะว่าเพิ่นตัวน้อยนะอีหล่ะ เออเพิ่นตัวน้อยก็เลยอยากลงเว้าว่าน้อง มามื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ซุมเจ้าอีก เพื่อไว้ใช้จ่ายนี่แหละ
อืม
โดย
เอาไว้ใช้เงินน่ะให้เมื่อวานนี่เจ้าว่าใส่ผิดถุงส่งบ่จัก
น้องแม่
<laughs> เออเวลาไปก็บ่ให้ปะไว้เด้เฮือนแฮ่งอันบ่มีฝาซ้ำ
โดย
โดยน้องบ่เคยปะละ
อื
น้องไว้ใจบ่ได้ดอกเฮือนน้อง
ม
<laughs> บ่ได้มีผา
อื เฮือนบ่ได้มีฝาเนาะ
โดย
อืมๆๆผู้เฮือนเพิ่นสะอาดสะอ้านเด้พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้มามื้อนั้น ห้อยยำย่างอยู่ <laughs> มามื้อนี้เพิ่นเก็บกวาดเด้อมื้อนี้เออสะอาดเนาะเป็นแสะเป็นสาอยู่เฮือนอยู่ซาน แบบนี้แหละมันจั่งคัก ทำความสะอาดสะอ้านเฮือนซาน มันจั่งแปลนๆกว่าเฮือนแม่บุญอยู่เด้เฮือนแม่บุญรกๆมีแต่เสื้อขาด <laughs> เต็มแจอยู่เนาะโอ้ยเบิ่งสิหาสิเอาเงินมอบให้ทางน้องเพิ่นไปทางใดเด้มือกล้องหานี่เนาะ เองและเพิ่นขังเองได้ฝาอันนี้ค่ะ
อันนี้นะ
แม่น
อ๋อ
ให้ทางบ่าวทาเพิ่นเป็นตากล้องให้มื้อนี้
โดยโดย
เอาจับให้เด้อหาให้เพิ่นจับให้ก่อนสิเอาเงินเข้าไป ให้น้องเพิ่นก่อนผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาบ่าวทาเอ้ย
โดย
เปลี่ยนทางนั่งก่อนพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก่อน เพิ่นฝากมา 1,000 บาทบ่าวทาเอ้ยหัก ข่อยเอามาเป็นเงินกีบ
อ๋อ โดยโดย
เอามาเงินกีบน้องเพิ่นจังอยากซื้อได้ซื้อเลยนะบ่ต้องไปเปลี่ยนทางใดเนาะ
แม่นแม่น เพราะว่าบ่ไปเปลี่ยนกันมันไกลเนาะสมบูรณ์
แม่นคันว่าเปลี่ยนร้านค้านี่เขาไล่ให้ถูกได้เขาไล่ให้เท่าใดล่ะ
แม่น ไหลต่ำ
เพิ่น
500,000 ปลายบ่
500,000 ปลาย
โดย
เงินมัน600,000 ปลายเด้อีหล่ะ
เขา น้องไปแลกมื้อก่อน 550,000
อ๋อ
อ่า
ในร้านค้า
ถือว่าเป็น
โอ๊ยบ่ถ้าเจ้ามีเงินมาให้เจ้าบ่เจ้าแลกมาให้เอาเด้อ
อืม โดยโดย
บ่ข่อย มื้อนี้ข่อยแลกมาให้น้องเพิ่นเลยบัดนี้660,000พู้นเด้อีหล่าเอ้ยบ่แม่น550,000เดะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเงินมันเดี๋ยวนี้เงินมันขึ้นแฮงเนาะ
แม่นๆหักคันว่าลงก็บ่ลงขนาดนั้นเนาะบ่าวถาเนาะ
โดยโดย
หนึ่งนับเงินก่อน
เดี๋ยวเพิ่นส่องหาเงินก่อนเด้อเนาะ
<laughs> ซอกหาเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เบิ่งซอกหาเงินก่อนมาให้น้องเพิ่นก่อน
อ้าว ยังบ่ได้ไปโรงเรียน
นะน้องทรายบ่ น้องทรายเพิ่นขึ้นมาพี่น้องใส่บ่ท่าอันนี้
หึ
เบิ่งก่อน ข่อยนับคู่อยู่บ่หกแล้วเนาะ พอดี660,000ว่าไทย
โดย
น้องเพิ่นไปแลกได้550,000ก็โพดโพดอกเนาะ
แม่นหรือว่าโอ้เพิ่นกินหลายอยู่เนาะ
โอ้กินไปเป็นแสนพู้
แสนกว่า เป็นแสนเนาะแสนกว่าพุ่นเด้เนาะ
แม่นอันนี้ก็
โดย
จำนวนเงิน 1,000 บาทเนาะเป็นทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากมา1,000
โดย
บาท เพิ่นเลยบอกว่าให้เอาเป็นเงินกีบไปให้น้องเพิ่นโลดว่าซั่น
โดยโดย
เพื่อว่าน้องเพิ่นก็เพื่อสิได้ซื้อหยังอยู่ในเรือนในบ้านนี่มันสิได้สะดวกสบายเนาะสิได้บ่ทา แม่นแล้ววะจักว่า 700,000บ่
แม่น โดย
<laughs> เลยนะมาฮอดน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะงั้นนะ จากนบมือเด้อเวลาเอาเงินโดยเนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
เงินเอาคันได้เงินอันจำนวนนี้เจ้าสิเอาไปซื้อหยังอีกล่ะ
น้องก็สิไปซื้อฝานี่อีกนะยังบ่พอสิเฮ็ดผ้ากระตู
อืม
เฮ็ดผักตูเก็บไว้เนาะไว้
ยังบ่พอ
โดย
ใช้ให้มันเป็นประโยชน์เนาะแบบเงินทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้
โดย
เราก็ไว้ซื้อเฮ็ดแนวเฮ็ดนำเรือนนำซานเรานี่แหละ
โดย
เพราะว่า เก็บซื้อเป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์
ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
แม่น
โดย
ข้าวน้ำจำปาได้ยังอยู่บ่เนาะ
บ่ข้าวน้ำเพิ่นคือว่าได้เฮ็ดนาอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
อ๋อเฮ็ดนาอยู่
ข้าวเพิ่นตอนนี้ยังบ่ได้ซื้อบ่ทาย
โอ
คือสิ้ยังอยู่เนาะล่ะ
โดย
ซื้อสิ่งที่มันบ่มีเมื่อวานนี้ข้อยก็เป็นแป้งนัวพวกปลากระป๋องพวกมาม่าพวกไข่ก็ซื้อมาให้เพิ่นเมื่อวานนี่
โดย คือสิ
ก็
กุ้มหลายอยู่ดอกเนาะ
ได้เปลี่ยนแมงจิหล่อเลาอยู่
แม่น
<laughs>
จักหน่อไม้เนาะกับแมงจิหล่อเนาะโอ้
แม่นเป็นหน่อไม้เพิ่นก็ดุได้ผู้เบิ่งแน่บ่ทา
หน่อไม้เพิ่นน่ะป๊าเตอเป็นพวงอยู่เนาะ
แม่นดุได้ซุมเจ้าบ่ไปหา
แม่น
นี่เพิ่นหามาไว้เพิ่นยังรู้จักหามาไว้กินนะ
โดย
กินแบบเฮ็ดจืดแล้วบ่นี่หรือว่ายังขมอยู่บ่
จืดแล้ว
แบบว่ากินกับป่นกบป่นหยังก็แบบล้างแล้วกินได้แบบนี้บ่ล่ะ
แม่น
โอ
อื
้
ม
นี่เพิ่นก็ฉลาดได้หาไว้กินบัดยามบ่มี
โดยโดยโดย
เนาะเป็นพวกผักขะโยงขะแยงผู้เพิ่นก็เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยบ่ทาเอ้ย
แม่น มีครบเบิดเนาะ
ยังบ่มีแต่ยานางแห้ง
<laughs> มีครบเบิด
แม่นอันผักขะแยงแห้งน่ะมีแล้วยานางแห้งน่ะบ่มีเนาะ
โดยโดย
โดยจั่งซั้นเราก็ได้มามอบให้น้องเพิ่นเรียบร้อยเนาะอีหล่ะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เป็นอยู่บ่ลูก ลองนบมือขึ้นเด้อเว้าเบิ่งดูอวยพรให้เพิ่นเนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเด้อ
นบมืออีหล่ะ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
เบิดแล้วบ่
โดยน้องเว้าเป็น
โดยเนาะขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่ฝากเงินมาให้น้องครอบครัวของน้องให้ทางเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเพิ่นให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะให้เพิ่นเป็นโฮมโพโฮมไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะ โดยเราก็ดีใจนำน้องเพิ่นบ่ทายที่ว่า
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็มองเห็นหั้นนะ
โดยโดย
แบบว่าเพิ่นเห็นความลำบากของน้องเนาะถึงสิเพิ่นสิ ช่วยได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลหรือว่าเป็นบุญ ของน้องแล้วเนาะ ที่มีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นนะ บ่าวทาเอ้ย
แต่ว่าเพิ่นก็เนาะ ก็คืออันพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่เนาะ
แม่น แม่น อันนี้ก็คือเป็นชีวิตจริงของเพิ่นเลย บ่าวทา บ่ได้แต่งบ่ได้แปลงเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
ความว่าทุกข์ยากก็คือว่าทุกข์ยากนะ บ่ให้ตั๋วผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อีหล่าเอ้ย
โดย
คันตั๋วผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเพิ่นบ่มักแท้ใด เพิ่นฮู้นำหลัง โอ้ เพิ่นบ่ซ่อยใด แม่น มีหยังให้เว้าความจริงเลย บ่ให้ตั๋ว บ่ให้ต้มเนาะ มีหยังก็ให้เว้า ทุกข์ก็คือว่าทุกข์ บ่ให้เว้าว่า โอ้ย ข้อยมีอยู่ แต่เฮามาเว้าตั๋วเอาซี้ก็เป็นการหลอกลวงผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น คือเฮานี่ก็ส่ำว่าถูกหลอกคือกันได้บ่าวทา ถ้าว่าทางน้องเพิ่นตั๋วนี่
โดย
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เด้ เฮาก็มีแต่คนแนะนำเฮามาว่าทางครอบครัวเพิ่นนี่ลำบากอีหลี ถ้าว่าน้องเพิ่นตั๋ว เฮาก็ถูกน้องตั๋วคือกัน
แม่น
เพราะเฮาก็บ่ฮู้เด้ แต่อันนี้น้องเพิ่นบอกว่าลำบากก็คือลำบากอีหลีเนาะ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ทางแม่ก็บ่มีเนาะ น้องเพิ่นนี่ต้องเป็นเสาหลักให้ตัวเอง แล้วก็เป็นที่เพิ่งของน้องอีกสองคน พ่อก็มี ส่ำบ่มีเนาะ เว้าง่ายๆ เพราะว่าหยัง
โดย
พ่อก็ไปเอาเมียใหม่แล้วก็เพิ่นก็บ่มีคือกันว่าซั่นซะ เพิ่นก็เบิ่งครอบครัวของเพิ่น น้องก็จำเป็นมีแต่เบิ่งครอบครัวของน้องเนาะ พากันเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งตลอดไปเด้อล่ะเด้อ เบิ่งแยงกันเอา เพราะว่าเฮาบ่
สู้ๆ เนาะ สาวบุญ
แม่น เว้าง่ายๆ ก็เฮาเป็นพ่อเป็นแม่แล้ว เว้าง่ายๆ คือผู้นี้เป็นพ่อว่าซั่นนะ ผู้นั้นเป็นแม่ว่าซั่นซะ พอดีท่อเพิ่นมีสองคนเนาะ ซอยกันนะ จั่งซั้นทางแม่บุญก็สิขอตัวกลับเด้อล่ะเด้อ
โดย
ไว้มีโอกาสสิแวะมาหาใหม่เด้อ
โดย
อ่ะ ซั่นก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อ เอาล่ะ สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี ไปพี่น้องเอ้ย มอบเงินให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สาวบุญก็ลงมาตาราง โอ้ อันนี้เป็นที่พักที่เพิ่งของเพิ่นเนาะ เป็นเฮือนซานของน้องเองพี่น้องเอ้ย นี่ ดินนี่เป็นดินของพี่น้องเพิ่น พี่น้องทั้งพ่อว่าซั่นเนาะ ถ้าว่ามีเงินมีทอง เพิ่นก็ให้ลูกให้หลานซื้อได้อยู่เพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง พาเลาะเบิ่งกัน พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่นะ เป็นตาลิตนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าถ้าว่ามีเงินมีคำ เพิ่นก็สิแบ่งขายให้ลูกให้หลาน เพิ่นว่า พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อ อยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ ที่ว่าฝากเงินมาให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้ ให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุญลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ และคลิปนี้สาวบุญลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ขอกล่าวคำว่าสำบายดี